ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดือนที่ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้น นะครับ ดาวหลายหลายดวงนะครับ โคจรสัมพันธ์ในทางที่ดี แต่ก็มีอีกหลายดวงที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจุกจิกใจอยู่ไม่น้อย ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนพันธุแต่ไปได้ตำแหน่งเป็นนิจ คำว่านิจคือองศามันอ่อนกำลังทำให้เรามีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เหมือนกับมีภาระที่ต้องจัดการหลายอย่าง เหมือนกับมีเรื่องที่เราจะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำอะไรให้มันสำเร็จ แต่ความเก่งความสามารถความขยันของตัวเราเองคนเดียวน่าจะไม่เพียงพอทำให้หลายๆอย่างนั้นต้องอาศัยคนอื่นเข้ามาช่วยเข้ามา ลุยในเรื่องของงานด้วย เพราะดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเป็นนิจนั้นก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ดีนะครับ ดาวที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษที่เห็นชัดๆเลยก็คือดาวศุกร์ ในทางการในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าวีนัสนะครับ ดาวศุกร์เป็นมหาจักร มหาจักรนะครับ ส่งผลให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษก็ถือได้ว่าส่งผลดีอยู่ไม่น้อย ช่วงต้นต้นเดือนประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบค่อนข้างที่จะจุกจิกวุ่นวายหัวใจอยู่บ้าง อารมณ์ไม่ดี ขับรถขับราก็ให้ระวัง คุยกับใครแม่งก็เจอแต่คนเจ้าเล่ห์ ให้ระวังเรื่องของมิจฉาชีพ หรือใครก็ตามที่มาพูดคุยมาพยายามจะมามีมิตรภาพที่ดีกับเรา แต่แฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์อยู่ไม่น้อย พอผ่านมาถึงประมาณวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบ ชะตามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น มีลักษณะที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเองนั้นมีความแฮปปี้แล้วก็สบายใจ การเงินการทองก็ดูเข้าที่เข้าทางอย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่ใช้เงินใช้ทองได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าการเงินจะติดขัด สบายใจกว่าช่วงต้นๆเดือนที่ผ่านมา พอลุล่วงมาถึงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไล่ไปจนถึงสามสิบ ช่วงนี้ไฟเขียวดีตลอด มีความแฮปปี้ มีความสบายใจตลอด คิดอะไรก็สำเร็จทะลุปรุโปร่ง มีความรู้สึกแห่งความโชคดี มีความรู้สึกแห่งความสบายใจ คุณยังเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่หยิบจับอะไรก็จะได้เงินได้ทอง ลูกค้าที่เคยคุยกันไว้แล้วห่างหายไป ก็น่าจะมีการติดต่อกลับมา รวมไปถึงได้ลูกน้องบริวารที่ดีมาช่วยงานด้วย ฉะนั้นถ้าผมพูดแบบง่ายๆในช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่มันไม่ค่อยดีอย่างเห็นได้ชัดเจนคือ หนึ่งถึงสิบ ช่วงนั้นทำอะไรก็ต้องรอบคอบพอ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ น่าจะสบายใจขึ้นแล้วพอ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบ ช่วงนั้นทะลุปรุโปร่งมีความสำเร็จตลอดเวตลอดทางแล้วหยิบจับอะไรก็ดูเหมือนกับจะเป็นเงินเป็นทองได้รับผลดีได้รับสิ่งที่ดีเข้ามานานับประการ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งส่งผลกับชะตาลัคนาราศีเมษนั่นก็คือดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวมนุษย์ยูใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์ช่วงกลางๆเดือนได้เล็งไปยังดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรกัน ใครที่อยากจะผันตัวเองมาเป็นคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าออนไลน์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือทำการตลาดในลักษณะออนไลน์หรือใช้ในลักษณะที่ตัวเองเป็น brand ambassador เองล้วนแล้วแต่เป็นความสำเร็จที่จะมาสู่ชาวลัคนาราศีเมษทั้งสิ้น เรื่องคำพูดเรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลงเป็นสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญระวังคำพูดของตัวเองระวังปากระวังการแสดงออกด้วยคำพูดหรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันตรงนี้การเล่นโซเชียลในเดือนพฤศจิกายน จะคอมเมนต์จะไปโพสต์อะไรก็แล้วแต่คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับอะไรที่ดูแล้วเป็นลบกับตัวเองไม่ได้เป็นผลบวกไม่ได้เป็นส่งผลที่ดีกับคุณเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษนะแต่การเงินภาพรวมๆเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นมันจะมีการแก้ไขปัญหาการพูดคุยนะครับทะเลาะกันก่อนด่าทอกันก่อนตีกันก่อนสุดท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองอยู่ในเรือนมรณะเป็นประแล้วก็จะขยับย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งเป็น มหาจักรก็จะเปลี่ยนแปลงขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่จำให้แม่นนะครับจะขัดแย้งจะมีปากเสียงกันก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นภายหลัง ชาวลัคนาราศีเมษดาวเจ้าเรือนการงานยังอยู่ในเรือนลาภะอยู่โยกหลังลัคนาราศีเมษ ไม่แน่นะครับชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะได้เงินได้เรียกว่าได้เงินได้ทองจากลูกค้าเก่าๆคนที่เคยอุดหนุนอุดหนุนคุณหรือคนที่เคยเป็น คนคอย support คุณเก่าๆที่เคยห่างหายไปก็มีโอกาสติดต่อกลับมานี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษ จะว่าไปแล้วนะเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับดูยังไงยังไงการเงินก็จะขยับดีขึ้นคุณจะสบายใจขึ้น แม้จะมีหนี้สินบางบางอย่างนะครับจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็จะใช้ จ่ายได้ทันท่วงทีไม่น่ากังวลไม่น่าจะต้อง เอ่อวิตกกังวลแต่อย่างใดผมเชื่อมั่นเช่นนั้นแล้วก็ถือว่าชาวลัคนาราศีเมษเอง ดาวการเงินถือว่าขยับในทิศทางที่ดีแต่ผมย้ำว่าเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า ได้มาแบบไม่คาดคิดน่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นเลยนะ จะมีบางช่วงที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ก็ส่งผลในช่วงสั้นๆแต่โดยรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสิ่งเดียวที่ขอย้ำลัคนาราศีเมษนะอย่าไปทำธุรกิจอะไรที่มันเสี่ยงๆเทาๆไม่ว่าจะมีใครมาชักจูงคุณมาเสนอแนะอะไรให้คุณถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยไม่เข้าไปเกี่ยวข้องดีที่สุด ทุกท่านที่ติดตามนะครับดูดวงดูดวงดี Bright ที วี นะครับแล้วก็ Bright Today หรือช่องซินแสหมิงในทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่โชคดีฟังตรงนี้แล้วเอาไว้เป็น guideline นะครับเป็นแผนที่ในการดำเนินชีวิต ชาวลัคนาราศีเมษผมย้ำอีกครั้งนะฮะว่าแผนที่ชีวิตในเดือนพฤศจิกายนของคุณ มีรายได้เข้ามาตลอดทั้งเดือนสบายใจได้เลยซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนนะครับสวัสดีครับ